ผู้หญิงคนนี้เป็นอีโรคจิตไล่อ๊อกอ๊อกและถุยน้ำลายใส่ผู้ชาย แนะนำหนังอ๊อกกับกู๊ฟรีวิว วันนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มออฟฟิศคนหนึ่งที่กำลังเดินไปขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้านไปหาเมีย เขาก็แชทกับเมียว่าอยากอ๊อกอ๊อกคืนนี้ไหม เมียก็บอกว่าไม่ฉันเหนื่อยมากวันนี้ ไม่ตริ้วและในระหว่างที่เขากำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า ฉันอยากอ๊อกอ๊อกและถุยน้ำลายใส่คุณ แล้วก็หัวเราะได้โรคจิตมาก เมื่อผู้ชายได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ้มแล้วก็พูดกับเธอว่างั้นมานี่สิสาวน้อย แต่เมื่อเธอหันหน้ามาก็ต้องตกใจในใบหน้า เขาก็บอกว่าเออฉันล้อเล่นน่ะ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งเข้ามาและหัวเราะ เขาตกใจมากเลยวิ่งเข้าไปหลบในรถ แต่เขาก็ลืมกุญแจไว้ที่หน้ารถ เขาเลยรีบออกไปเอา แต่พอเขากลับเข้ามาในรถ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าหอกทั่ว ซึ่งเป็นคำที่แสดงถึงการถุยน้ำลายใส่ไอ้นั่น ซึ่งหมายความว่าอะไรรู้ไหม ก็หมายความว่าอีผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันพร้อมที่จะอ๊อกอ๊อกแล้ว และแล้วมันก็มาโผล่ที่เบาะข้างๆ แล้วก็ทำการอ๊อกอ๊อกเขา ระวังให้ดี ถ้ามีใครมาพูดหอกถั่วใส่คุณ แสดงว่าเขา อยากจะอ๊อกอ๊อกคุณ ไม่เล่นทั้งครอบครัว ตัวฉัน เจียเฟย อูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปแล้วส่งต่อคลิปนี้ไปให้อีก 10 คน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ